เช้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญ สิบสาม ตุลาคม วันนวมินทรมหาราชนะคะ ซึ่งก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะต้องบอกว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนับแต่พระปฐมบรมโองการเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ก็ทรงได้รักษาคำสัญญาที่มีต่อพี่น้องประชาชนของพระองค์อย่างเหนียวแน่นด้วยการทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมายเพื่อลดความทุกข์ยากแล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
สำหรับพระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์นะคะ มักจะเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนในทั่วทุกภูมิภาคค่ะ ถึงแม้ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยนะจะทุรกันดารพระองค์ค่ะก็เสด็จไปอย่างไม่ย่อท้อนะคะ จากการที่ทรงรับรู้ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนแต่ละพื้นที่ก็นำไปสู่การก่อตั้งโครงการพระราชดำริมากมาย เพื่อจะแก้ปัญหาให้ราษฎรเนี่ยมีกินมีใช้แล้วก็มีสุขค่ะซึ่งจำนวนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งเพตอนนี้นะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการทั่วประเทศไทยค่ะ โดยนับระยะเวลาตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็แบ่งเป็นภาคเหนือเนี่ยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โครงการ ภาคอีสาน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า โครงการ ภาคกลาง แปดร้อยห้าสิบห้า โครงการ แล้วก็ภาคใต้ของเราค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ โครงการ แล้วก็โครงการอื่นๆเนี่ยอีก สี่สิบเจ็ด โครงการค่ะ
ต้องบอกว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ เป็นวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อืม
คณะรัฐมนตรีก็ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานชื่อนะคะ เป็นวันนวมินทรมหาราชเพื่อจะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ค่ะ
พร้อมกับขอเชิญชวนประชาชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ร่วมกิจกรรมต่างๆตามที่แต่ละจังหวัดจัดขึ้น เช่นการตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พิธีวางพวงมาลา กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
อย่างที่ส่วนกลางค่ะ ก็มีพิธีสวดพระพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลในพรุ่งนี้นะคะ สิบสาม ตุลาคม เริ่มตั้งแต่เวลาตีเจ็ดถึงหัวเช้าเลยนะคะ เททองสนามเททองสนามหลวง พระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ารูป ใครที่สะดวกเดินทางลบภูมิลำเนาหรือว่าท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ ก็สามารถเดินทางไปร่วมพิธีกันได้นะคะ ส่วนต่างจังหวัดค่ะ ก็สามารถไปร่วมพิธีตามเทแต่ละจังหวัดเนี่ยเขากำหนดจัดขึ้นนะคะ เช่นพิธีทำบุญตักบาตร หรือว่าบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ หรือว่าจะเป็นการทำกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ
ก็ถือโอกาสนี้นะคะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ
อืม
รวมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่